สวัสดีครับพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้อยู่ที่ สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สองนะครับอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ หลังจากที่ผมออกจาก อ่าพระธาตุพนมมานะครับ ประมาณ ห้าสิบกิโลนะครับ กลับมาถึงจุดชมวิวแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ที่ มุกดาหารนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องลมแห้งพร้อมครับ ช่วงนี้น้ำก็ถือว่าพอดีนะครับว่า ว่าสูงปานใดนะครับ พาทุกคนยังชมบรรยากาศอย่างน้อยครับ โอ้ลมแรง ครั้งแรกที่กันครับที่ได้มานะครับสะพานมิตรภาพไทยลาว ของอ่า มุกดาหารนะครับ อ่าเคยไปของอ่าหนองคายนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวของหนองคายเคยไปเที่ยวนึงแล้วนะครับ แต่ว่าของมุกดาหารเนี่ยเป็นเที่ยวแรกนะครับ ได้มานะครับรถก็กำลัง แล่นข้ามสะพานอยู่บ่ขาดสายเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกนะครับ น่าจะขนสินค้า เข้าออกระหว่างประเทศนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศอย่างน้อย กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาครับแม่น้ำโขง บ่รู้ว่าไปทางหุ่นมีหม่องจอดรถบ่ อ่า เดี๋ยวไปก็จะเห็นพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ ฟังทั้งนั้นน่าจะเป็นอ่า เมืองสวรรณเขตนะครับ เพราะว่าผมเห็นทะเบียนรถ ขับมากะมีแต่สวรรณเขตนะครับ ก็ถือว่า จะเริญพอสมควรอยู่ครับพูนเลี้ยวเข้าไปทางพุ่น นั่นก็จะเป็นด่านตมนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านคนนะครับ นี่แหละครับ มีโอกาสกะอยาก ข้ามฝั่งไปคือกันครับไป เบิ่งพี่น้องเขาทั้งพุ่นนะครับแต่ว่ามื้อนี้ น่าจะบ่ทันแล้วนะครับ อยากสิย่างชมบรรยากาศจักหน่อยเดี๋ยวสิไปเบิ่งตลาดอยู่ทางในพุ่นนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งพร้อมกัน ครับผมมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ผมอยู่มุมนั้นนะครับ โอ้มี ร้านขายกับข้าวขายของกินเพียบเลยครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับบ่ว่าสิเป็น ชาวไทยและชาวลาวนะครับ มานั่งอยู่ข้างริมแม่น้ำโขงนะครับ เอาบรรยากาศ นะครับ แดดก็ ถือว่าแรงอยู่ครับ แต่ว่า ก็ลมก็แรงพร้อมนะครับก็เลยเฮ็ดให้บ่ร้อนปานใดนะครับ ยืนชมบรรยากาศจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาส อยากมาช่วงหน้าฝนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง อ่าช่วงน้ำขึ้นนะครับ ตอนนี้ ช่วงน้ำลงนะครับ ช่วงแล้งก็คักๆก็อาจจะเห็นเป็นหาดทรายเลยนะครับ ตามที่ผมเบิ่งใน YouTube มานะครับ โอ้หลังครับเป็นหยัง แห้ง ยืนอยู่นี่นี่ ลมพัดมาคือจั่งโตสิปลิวนี่แหละครับลมแรงคัก โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างไหมชัยภูมินะครับ ช่องไอ้คำไหมเมืองชัยภูมิพาไปทัวร์นะครับเนาะ คลิปนี้มาเบิ่งบรรยากาศสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สองของประเทศไทยนะครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ